ไม่ป้าต้อมจ๋า
ไปกันแล้ว
เด็กจะไปจับปลาแล้วนะ
จะไปตาดู
ปลาอยู่ในน้ำ
ปลาอยู่ที่จังเลย
ปลาอยู่ในน้ำเยอะเลยบอกป้าต้อมสิบอกป้าต้อมก่อน
มีจริงด้วย
เดี๋ยวจะไปจับปลาแล้วนะ บอกป้าต้อมก่อน
ไปจับของเจ้านะ
อยู่ในสระ
ไม่ต้องจับ
เยอะเลย
ไม่น่าเยอะ
อันนี้เอาไปใส่ปลา เดี๋ยวจะไปใส่ปลา นี่สุ่มในสุ่มจับปลาอยู่ไหนสุ่มจับปลา ยังไงที่เด็กจะในสุ่มจับปลา
นี่ไง
อันนี้ไงสุ่มจับปลาบอกป้าต้อม
จะไป
จะไปแล้วนะ
จะไปแล้วนะ
ป้าต้อมรีบมา
ไปเ
เร็วเร็ว
เร็ว
ไปจับปลาแล้ว เอาลงมาเลยจับปลาเลย เอาตั้งต้นไหนตาไม่ดอกจ้ะ